สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง QR code
QR code นะคะ คือสัญลักษณ์รูปทรงสี่เหลี่ยมที่นำมาใช้เป็นสัญลักษณ์แทนข้อมูลต่างๆ และได้รับการพัฒนามาจากบาร์โค้ด2มิติค่ะ
การประยุกต์ใช้ระบบบาร์โค้ดในธุรกิจต่างๆ คือ มีสายรับข้อมูลในงานคอนเสิร์ต มีการขนส่ง มีงานโฆษณาการประชาสัมพันธ์ มีการจ่ายบิล และหรือจำนวนเงิน
นี่คือ Product นะคะ หรือผลิตภัณฑ์ที่เราไปสแกนค่ะ จากการสำรวจวัตสันนะคะ แล้วก็ได้สแกน QR code นะคะ แล้วก็นำเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ แล้วจากนั้นเข้าไปหน้าเว็บไซต์นะคะ ได้แหล่งเรียนรู้ มีการรักษาสิว การรักษาหน้าสรรพคุณและคุณสมบัติของสินค้านะคะ
ขั้นตอนการสร้าง QR code นะคะ สามารถสร้างได้จาก Line จากเว็บไซต์ แล้วก็จากแอปพลิเคชันนะคะ อันนี้คือเราสามารถสแกนเข้าไปดู จะเจอลิงก์วิธีการสร้าง QR code ค่ะ
ขอบคุณค่ะ